น้ำแข็งหลอดจะได้ที่ไหนพี่
ผมจะไปตีนดอยที่อยู่ข้างในครับพี่
รถ
ครับ
ครับ
บอสไฟแช็กกูอยู่ที่มึงอ่ะ
เออแป๊บแป๊บ ได้แล้วครับ
ดีมากไอ้น้อง
ไอ้นิว เต็นท์มึงแม่งโคตรอับเลย พอใครไปทำอะไรไว้ไหมเนี่ย
พูดเชี่ยอะไรมึงเนี่ย ไอ้บอสมึงตดในเต็นท์เหรอวะ เอ้า มึงอยู่เล่นไหมเนี่ย
อีกแล้วไม่อยากเสียงดังว่ะ
โอ้ กลางป่าขนาดนี้ใครจะไปได้ยินมึงวะ
ผีดิ เออ เล่าเรื่องผีกันไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ
เดี๋ยวกูเล่นกีตาร์เอง
เล่าทีเล่าทีกูอยากฟัง
เออดิมึงกลัวผี
เออ
เข้าทางกูเลย
เอ้ย ไม่ไม่เดี๋ยวกูเล่นกีตาร์เองเดี๋ยวกูเล่นกีตาร์
มึงเล่นไม่เป็น
เฮ้ย
เอามานี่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 
โอ้
โก้ มึงจำเรื่องค่ายปีที่แล้วได้ปะ
เรื่องไหนวะ
ก็เรื่องที่มันต้องเล่าในวง ที่มีคนเกิน10 คนอ่ะ
มึงจะเล่าเรื่องนั้นจริงเหรอกูจำไม่ได้นะเว้ย แล้วตอนจบเป็นไงวะ
ตอนจบกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ เดี๋ยวคนที่10ก็มาบอกมึงเองแหละ
แปลว่าต้องมีคนครบ10 คน
ใช่ถ้าสมมติมันไม่ถึง10 คน ก็จะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานั่งฟังกับพวกเราด้วย
ไม่เอาเอากีตาร์มากูจะเล่นเอง
เดี๋ยวใจเย็นดีเขาไม่ได้มาหลอกมึงถ้าเขามาหลอกมึงอะค่อยกลัวเขามาฟังมึงเฉยๆ
เอาไอ้สัตว์มึงจะร้อยเขามาหลอกกูไง
โก้มึงโอเคป่ะถ้ากูจะเล่าอ่ะ
เอาดิกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นไงตอนจบ
เฮ้ย เอาจริงดิ
นิว ถ้ามึงกลัวมึงเข้าไปนอนในเต็นท์ซะนะ
อืม
กูก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าเรื่องเนี้ยมันจริงหรือไม่จริง
แต่ถ้ามึงเข้าไปอะ ตรงนี้ก็จะเหลือ3 คน ผีที่เข้ามาเพิ่มก็จะเป็น7 ตัว หนักกว่าเดิมอีกนะมึง
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวกูอยู่กับมึงก็ได้
เออ เดี๋ยวดี
มันเป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งเว้ย มีพ่อ แม่ลูกสาวไปเที่ยวห้างกัน ก็ดันเดินผ่านร้านขายพระเครื่องพวกของขลังของเก่าไง คนเป็นพ่อก็เลยเดินเข้าไปดู แม่กับลูกก็เลยเดินตามเข้าไปดูด้วย พอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บ พ่อเนี่ยรู้สึกว่าจะติดใจนะ เดินดูทั่วร้านเลย แล้วแม่ที่เดินตามเข้าไปดูด้วยเนี่ย ดันเอากระเป๋าไปชนดาบที่วางอยู่บนตู้ ตกลงมา
มึงอยู่ทำไมอะเล่าต่อดิ
เล่าต่อ
อะไรมึง
ไม่หรอก
พอดาบตกลงมาเนี่ย ด้ามดาบมันก็เลยร้าว ทางร้านก็เลยบังคับซื้อกลับ พอกลับมาบ้านเนี่ย ลูกสาวก็ชักดาบออกมาดู ปรากฏว่ามันเป็นรอยสนิมเขรอะเลย แล้วก็มี ก้อนสีแดงๆเนี่ย ติดอยู่ตรงบริเวณดาบ ซึ่งก็น่าจะเป็นเลือดนั่นแหละ ทีนี้ลูกสาวก็กลัว ก็เลยเก็บ ดาบนั้นอะเอาไว้บนหิ้ง
ทีม มึงเล่าต่อ
หลังจากนั้นมา ลูกสาวก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมแปลกๆของแม่ที่เปลี่ยนไป แม่เริ่มพูดจาสั้นๆห้วนๆ เสียงดัง ลักษณะท่าทางคล้ายๆผู้ชาย ส่วนพ่อก็เริ่มได้ยิน เสียงขึ้นบันได ขึ้นลงขึ้นลง แล้วลูก ก็มักจะได้ยินเสียงตะโกน ว่า มึงลูกเกลียดกู
กูว่าเราไปเล่ากันต่อในเต็นท์ไหม
กูว่าเราเลิกเล่าเถอะ
กูว่ามึงเล่าตรงนี้แหละ
นานมันเข้า คนเป็นแม่ก็ยิ่งมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เริ่มเป็นคนพูดจาเสียงสั้นๆห้วนๆ เริ่มสะสมของเก่า ให้ลูกสาวไปหาหมากพลูมาให้เคี้ยว ทั้งที่สมัยนั้นอ่ะ มันไม่มีใครเคี้ยวกันแล้ว บวกกับหลายๆเหตุการณ์เนี่ย ทำให้พ่อและลูกสาวเนี่ย เริ่มทนไม่ไหว จึงนำเรื่องเนี่ย ไปปรึกษาพระ หลวงพ่อ ที่ตัวเองนับถือ พระก็ถามว่า ได้ไปนำหรือว่ารับของจากใครมาหรือเปล่า คนพ่อก็บอกไปว่า ไปทำดาบเก่าๆที่ร้านขายพระเครื่อง ด้ามร้าว ทางร้าน ก็เลยบังคับซื้อกลับมา
มึงจะรอให้มันเข้ามาเหรอ
กูว่ากูต้องเล่าต่อ พอไปหาพระที่วัด พระก็บอกว่า โยมไปทำของรักของเขาเสียหาย เขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก ลูกสาวเขาถามกลับไปว่า ต้องทำยังไง พระก็ตอบกลับมาว่า ต้องพาแม่ไปขอขมา พระก็ถามกลับไปอีกว่า ตอนนี้ ดาบอยู่ที่ไหน พ่อก็บอกว่า ตอนเนี้ย ดาบเอามาเก็บไว้อยู่ที่บ้าน พระก็เลยบอกว่า ให้เอาดาบเนี่ย มาเก็บไว้ที่ตัวเองจะดีกว่า พ่อก็ถามกลับมาว่า แม่มีอาการแปลกๆแม่ไม่ยอมออกจากบ้านเลย อาการคล้ายๆผีเข้า จะต้องทำยังไง
กูว่ามึงเลิกเล่าเหอะ
มึงไม่เห็นเหรอวะว่าถ้าเลิกเหล้าอ่ะจะเป็นไง
ดีม ใกล้จบยังวะ
ใกล้แล้วล่ะ
โอ้ย กูไม่ไหวแล้วนะเว้ย มึงไม่เห็นเหรอ ข้างนอกเนี่ยมันอะไรอ่ะ กูก็บอกแล้วว่าอย่าเล่าอย่าเล่าอ่ะ
เชี่ยกูขอโทษใครมันจะไปรู้ว่าเล่าแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย
ดีม มึงต้องเล่าต่อ
พอพาพักกลับมาบ้าน พระก็เจอแม่ ยืนถือดาบอยู่กลางบ้านพร้อมกับชี้ดาบ แล้วก็ถามว่า มึงจะมาไม้ไหนอีก มึงต้องการอะไรจากกู พระก็ถามกลับไปว่า มึงเป็นใคร ทางฝั่งแม่ก็ตอบกลับมาว่า กูชื่อนายเลิศ กูเป็นทหาร กูตายมานานแล้ว พระก็ถามกลับไปอีกว่า มึงมาเข้าสิงร่างผู้หญิงคนนี้ทำไม แม่ที่กลายเป็นทหารในเรื่องก็ตอบกลับมาว่า มันทำของรักของกูพัง มันลูกเกียรติกู กูจะทำลายของที่อีนี่รักเหมือนกัน พระก็ตอบกลับไปว่า อย่าจองเวรจองกรรมกันอีกเลย ลูกสาวก็ร้องไห้ คนเป็นพ่อก็ทำอะไรไม่ถูก พระก็ได้จะปลอบผีตัวนั้นว่า เดี๋ยวจะให้ครอบครัวนี้ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
มึงหยุดเล่าทำไมวะ
ที่กูฟังมามีแค่นี้
ไหนคนที่10มึงวะ
พวกเรามี4ตอนนี้ผีมีแค่5รวมกันเป็น9ยังไม่ครบ10ลืมเล่าไปอันนึง ตอนที่ลูกสาวมันเพิ่งกลับจากโรงเรียนอะ
มึงคิดได้ออกดิ ก็ตอนที่ลูกสาวมันกลับมาจากโรงเรียนน่ะ มันเจอคนเดินขึ้นบันไดนึกว่าเป็นพ่อ มันเลยตะโกนขึ้นไปทักแต่ไม่ใช่ มันเป็นแม่ เดินถือดาบขึ้นบันไดบ้าน
นี่มันตัวที่10ใช่ปะวะ ทำไมมันยังไม่เล่าอีกอะ
หรือว่า มันจะไม่นับคนเล่าวะ10 คน มันน่าจะหมายถึงคนฟัง
กูฟันหัวพระนั้น กูแทงพ่อมัน กูฆ่าลูกสาวมัน แล้วกูก็กัดกินมันจากข้างใน